สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะไปตกปลากับ นัดสายกราบนะครับ ตอนนี้ 6:30 นะครับ วันนี้ จะเป็นยังไงฝากติดตามชมด้วยนะครับ มาถึงบ่อเรียบร้อยครับ ทุ่นที่ใช้วันนี้ทุ่นเด็กปากแซ่บนะครับ บี้โต 6 มิลนะครับ ยาว 50 เซนนะครับ หางตันนะครับ นี่ สนใจสั่งทำได้นะครับ งาน balance ครับ นี่ ระยะคันที่ใช้วันนี้ครับ 3.3 นะครับนี่ดูเพื่อนๆครับ วันนี้ อากาศไม่ค่อยจะเป็นใจนะครับนี่แต่ตัวแรกก็มาแล้วนะครับ ปลานิลนะครับ ใหญ่ ดูบรรยากาศรอบๆบ่อนะครับ อากาศดีมากครับวันนี้ มีฝนตกบ้างครับ ได้กันทุกคนนะครับ วันนี้ตั้ง balance นะครับ ตั้ง 6 ตก 3 นะครับ balance ขอเดียวนะครับ เป็นปลารวมนะครับ วันนี้ขะไซส์นะครับ เลี้ยง ปลาบ่อเลี้ยงนะครับ นี่ ผลงานช่วงเย็นนะครับ จะกลับบ้านนะครับ พอได้ทำกับข้าวนะครับ ปลาที่ได้ครับ มีปลานิล ปลายี่สก ปลาสวายนะครับ ใช้สวยๆนะครับ สวายไซโลนะครับ ปลานิลก็ 7-8 ขีดนะครับ ยี่สกแวนนะครับ 10 กว่าตัวนะครับ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ